สวัสดีค่ะ พบกับ Thai Charms ยามเย็นนะคะ สวัสดีพี่น้องคนไทยทั่วทิศทั่วไทยทั่วโลกค่ะ นี่วันนี้มีอันนี้ สินบนจานอาร์ตก่อนกินแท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 น ผัดไทย ไทยอิ้ว <laughs> ต้องเรียกอย่างนั้น คือจะผัดไทยค่ะ แต่ว่า เอ่อ ตอนเทซีอิ๊วอ่ะจะใส่แค่นิดเดียวค่ะ แต่มือมันพลาดไปหน่อยค่ะ บึ๊ด กลายเป็นผัดไทยอิ้วใส่หมูนะคะ มาเลย มา อ่า พี่น้องทานข้าวกับอะไรกันคะ ทำอะไรกินกัน คุณแม่น้องข้าวยังไม่ได้ไปเยี่ยมแต่ละบ้าน ไม่ได้ไปกินข้าว <laughs> ร่วมด้วยเลยนะคะ วันนี้ด้วยความหิวค่ะ มา ลุย ไทยอิ้ว ใส่หมู ไทยอิ้วต่างแดนนะคะ เมนูวันนี้ สินบนจานอาร์ตก่อนกิน แต่ว่าก่อนที่เราจะกินก็เราจะมาเรียนภาษาเดนมาร์กวันละคำกันนะคะ เรียนจากการทำโชว์กินโชว์ ไม่ได้ทำโชว์ แต่ว่ากินโชว์นะคะ วันนี้นี่ตัวนี้เลย ตัวนี้เรียกว่าอาควัก อาควัก อร่อย วันนี้ถ้าจะเรียนจริงๆนะได้ตั้งหลายคำ แต่ว่าสอนอาควักไปก่อน วันนี้อาจจะสอนสักห้าคำนะคะ ที่เห็นสีขาวๆเนี่ยค่ะ นี่คือแอลมอนด์นะคะ คุณแม่น้องข้าวไม่ได้ใส่ถั่วค่ะ รอบนี้ใส่แอลมอนด์ ติดปาก ตัวต่อไปนะคะ Tomat ค่ะ Tomat เขียนแบบภาษาอังกฤษเลยค่ะ แต่ว่าตัดตัว O ออกนะคะ ออกเสียง Tomat T O M A T สะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่าถ้าสะกดเป็นภาษาเดนมาร์ก T U M A T Tomat จำได้ไหมคะ ตัวที่สามนะคะ นี่ เนื้อหมูค่ะ ถ้าเป็นตัวหมูเนี่ยเรียกว่า gris pig อะฮะ gris สะกดยังไงคะ ออกเสียงถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ออกเสียง G R I S แต่ถ้าเป็นภาษาเดนมาร์กก็ออกเสียง G R I S gris นะคะ แต่พอเป็นเนื้อหมู ไม่ใช่ออกเสียง gris นะคะ เนื้อหมู เนื้อหมูออกเสียงว่า svin คือ ยากนิดนึงนะคะ เอาตัวท้ายก่อน คือ คือออกเสียงอย่างนั้นนะคะ ออกเสียงว่า K U D ถ้าเป็นภาษาเดนมาร์กก็คือ K U D คือ แปลว่าเนื้อค่ะ ส่วนเนื้อหมู svin S V I N S V E N นะคะ ก็ svin คือ อร่อย Agurk tomat svinekød เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ Agurk Tomat Svinekød เยี่ยม แนะนำ สินบนจานอาร์ตก่อนกิน เรียนภาษาเดนมาร์กวันละคำเนาะ เดี๋ยวขอชิมความแซ่บนะคะ Agurk tomat svinekød นะคะ คุณแม่น้องข้าวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ ทักทายกันเข้ามา